สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มาดู เราเมื่อคืนเราก็ไปไต่นะครับ ไต่เขียดไต่กบนะครับ ก็เมื่อคืนก็ได้อึ่งนะครับ ประมาณ 20 ปลายโตนะครับ ให้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับ หรือว่าปิ้งหรือว่าต้มนะครับ ก็มาดูด้วยกันครับ ดูครับ
ครับ ต่อไปก็อันนี้นะครับ ชิ้นส่วนที่เราได้นะครับ เนี่ยครับ ได้อึ่งนะครับ เพาะอึ่งนะครับ ต่อไปเราก็ทำเอาขี้ออกต้ม แล้วก็เอาเครื่องที่เราจะปรุงนะครับ ตำนะครับ ตำให้อร่อยๆ นะครับ ก็มาใส่นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เพื่อว่าจะให้รสชาติของมันนุ่มๆ แล้วก็อร่อยนะครับ แบบทำบ้านๆ นะครับ วิธีการทำนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอาผักเทียมนะครับ เกลือครับ อันนั้นก็เผ็ดนะครับ อันนั้นพริกนะครับ เครื่องในสะออนของมันนะครับ ที่เราจะใส่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะเอาเครื่องในนะครับ ที่เราเพิ่มนี้นะครับ ต่อไปเราก็ทำการย่างนะครับ ย่างนะครับ ก็มีมัน น้ำมันมันก็ออก กลิ่นหอมนะครับ รสชาติแบบกินแบบธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาตินะครับ อาจจะไม่อยู่แถวตัวเมืองนะครับ อยู่แถวธรรมชาตินะครับ หากินไปวันๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็เราก็มารีวิวให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ทำการจะต้มนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้กำลังย่าง เนี่ยครับ ประมาณนี้เนี่ย มีมันครับ อร่อย อร่อย น้ำลายก็ออกด้วยนะครับ เป็นตาแซ่บ อร่อยมากครับ ใครก็ไม่เคยก็ลองมาชิมดูด้วยกันครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย สุกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย มีไข่อีกด้วยนะครับ เต็มนะครับ เต็มท้องนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย รสชาติของมันครับ ต่อไปจะมาดูวิธีกินนะครับ มีอะไรมากนะครับ
นี่ก็มากินอันต้มอึ่งนะครับ
เบิ่งเด้อ
นี่ครับ อันนี้ก็ปิ้งนะครับ ปิ้งนะครับ ก็สุกเสร็จเรียบร้อยก็กินหมดแล้วครับ อันนี้ต้มนะครับ เนี่ยครับ อร่อยอร่อยนะครับ เนี่ย มาดูด้วยกันครับ เนี่ย รสชาติของมันครับ เนี่ย ไขมันครับ โอ้โห เป็นตาที่จะไม่อยากจะพูดนะครับ อร่อยมากนะครับ เนี่ย อร่อยมากครับทุกคนครับ เนี่ย ไม่มีอะไรมากนะ
เป็นเดือนบ่ได้กินข้าวเหนียวนี่เบิ่งแม่
นี่ก็นานมากนะครับ ได้กินข้าวเหนียวนะครับ ได้ปีปลายละ
<laughs>
ทุกๆ ปีได้กินแต่ข้าวเจ้า